อ่ะปีใหม่อ่ะ กินเลยลูกอ๋อ วันนี้กินเส้นนะ <laughs> วันนี้กินเส้นนะลูกนะ วันนี้กินเส้นนะ กินเส้น กินเส้น <laughs> กินเส้นกินเส้น <laughs> แม่ยังจนเดียเรื่องอะไรลูกจะชนไม่เก่งนะลูกนะ ขนาดแม่ยัง นักจนนะลูกนะ ขนาดแม่ยังชนได้ดีนะ เรื่องอะไรลูกจะไม่ใช่สายเลือดชนนะลูกนะ ลูกจะ สี่ตัวดูแลดีๆนะ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย อันนี้มานี่นี่ขอจับหน่อยเร็ว ปีใหม่ ขอจับหน่อย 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 <laughs> โอ้โตละโตละ เจ้าสีทอง เจ้าสีทอง โอ้ เฮ้ยเห็นไข่อะไรมันหล่นลงเนี่ย โอ้แสดงว่าไข่ ตัวใหม่แน่ๆนะเนี่ย โอ้ไข่แล้วเหรอ โอ้เดินไปเดินมาเห็นไข่ออก ใช่ไข่เจ้า น้องใหม่แน่ๆนี่ไข่นี่ นะ โอ้เดี๋ยวจะต้องลองหังให้เขาอีกแล้วนี่ ไข่วางไว้ที่พื้นอีกแล้ว เหมือนเจ้าปีใหม่เลยนะลุงเนาะ ถ้าเป็นเจ้าน้องใหม่นะ นั่นเจ้าน้องใหม่ ไข่ไว้ที่พื้นนี่ โอ้ต้อง ลองรังให้เขาแล้วนี่ เราต้องเก็บขึ้นไว้ที่รังให้เขาแล้ว ไม่เอาไปทำลายของเขาแล้ว เจ้าน้องใหม่เนาะ ไข่เจ้าเหรอ ใช่ไหม เนาะใช่ไหมลูก เดี๋ยวข้าเก็บให้ ข้าจะลองรังให้เนาะลูกเนาะนี่ไข่เจ้า นี่ได้ไข่ลองรังแล้วให้เก็บขึ้นใส่รังไว้ให้เนาะ ใส่รองรังให้เนาะ จะได้ไข่เนาะลูกเนาะ โอ้เขามาดูเลยนะ เจ้าน้องใหม่ชื่อเจ้าน้องใหม่ เจ้าน้องใหม่ ไข่ไว้ที่พื้น เดี๋ยวจะลองรังให้ละ นะ เดี๋ยวได้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอามา ลองรังให้ เดี๋ยวมาอีกที เดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยว เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเก็บไว้ดีๆก่อน เก็บไว้ห้องนี้ save ไว้ก่อน save ไว้เก็บไว้ฝากไว้ก่อน เก็บ save ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองรังแล้วเก็บคืนให้เขา โอ้ไปละไปละ เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีนึง ตอนนี้แค่มาใจหาไปได้ ใจหาย เจ้า น้องใหม่เขาไข่ออกมา เดี๋ยวลองรังให้ลูก นะ เดี๋ยวลองรังให้ ไข่วางที่พื้น เหมือนพี่เขาเลย เหมือนเจ้าปีใหม่เลย